โอ้โหวันนี้ประชากรเยอะแล้วพี่น้อง
หนุ่มคนซื่อ ชื่อรังสิมัน องค์ราชอย่ากรี๊ดเลยจะร้องให้ถูกไม่เอาเลย ตอนร้องห้ามกรี๊ดไม่ได้ เดี๋ยวจะลืม
ถูกว่า
หนุ่มคนซื่อ ชื่อรังสิมัน องค์ราชัน ท่านรัก ทั้งกายและใจ อยู่ใกล้ตำหนัก สวามิภักดิ์ ทั่วคอ ขอเป็นเมืองทองไว้ลองพระบาทของ พระราชบุตร รักศักดิ์ศรี ไว้ดีที่สุด บรรพบุรุษ ยกย่อง มีบุคลิก ลักษณะ ถูกทัศนะ ทำนอง วัดใหม่มันอู้อ่ะ ลอง
ผมนี่ลือชื่อ อา รยัน
เสียงมันอื้อ
เมื่ออยู่ที่บ้านคุณพล มีพี่สักชาย สองคน เหมือนบุญกุศล สนอง นึกเป็นห่วงพี่เสมา ในเรื่องปัญหา เมียผัว พระองค์ให้สั่งไม่กลัว เรื่องเมียผัว เขาคง
ผมสร้างความดีมาตลอดจึงได้ เป็นยอดคุณพล งานหนักเบา เราไม่บ่น
เล่นจะพล
ผมก็จึงขาดคนเกี่ยวข้อง เป็นคำสั่ง ของทรงศรี ห้ามให้ใครมี คู่ครอง
ราชการ ชั้นผู้ใหญ่ ยังไม่ ไม่มีใคร เหยียบย่ำเพราะมีหน้าที่ต้องทำผมเป็นผู้นำสนอง เป็นขุนนาง ครั้งแสง ได้ รับตำแหน่ง ไม่ก
อย่างนี้
พี่ตาหนุ่มทูลรัก คอยเฝ้าพิทักษ์เทิดทูน ด้วย
ลอง
รักเกียรติตระกูล
เสียงมึงนิ่มมาก
มีความสมดุลใช้ได้ จะขอรับใช้พระราชาถึงแม้ชีวังจะวาย
พี่บาสเลขอะไรเบอร์หนึ่งบาส
ว่า
ถึงหนู
ว่าไง
เป็นเด็กรุ่นหลัง ที่ก้าวตามอย่างผู้ใหญ่ ทุกอย่างก้าวเรายังไกล แต่เดินด้วยใจมุ่งมั่น เมื่อเติบใหญ่คงได้อยู่ รับใช้เถิดทู ราชัน
เด็กเยอะจังบ้านเราเนี่ย
ผู้ลืมตา ปาก แต่หนู ก็อยากมีเมีย แต่ไม่มีสาวคนไหนมั่งเนี่ยแต่พาโตเกียไปเที่ยว ภูเขาไม่ห่วงห่วงหนู เพราะหนูมี กระจู นิดเดียว
เนี่ยไอ้เปีย ให้พ่อมึงมีไปคนเดียวเถอะ
มาแล้วครับมาแล้ว หลานชายดวงแก้ววรัตน์ฝากชื่อโบเกิลไว้ด้วยนะคะหลานชายวรัตน์ดวงแก้วไปเป็นเด็กดีกำลังดัง เด็กดีว่าขวัญมีแวว
โอ้โห รู้ตัวเลยครับไป
อ้าวเนี่ยไอ้ตัวนี้ร้องมั่งอะไรร้องที่หนึ่งร้องดิ เออนั่นแหละดี นี่ อ้าวเขาร้องกันหมดแล้วยังไงล่ะมึงอะ ร้องซะหน่อย
ออกมา วอนเว้า
น้องเต่า ขอไว้ โอ้ร้องอย่างพระเอกเลยโอ้โห
นี่แหละดาวร้ายนรก
เฮ้ยพี่พอเลยลงเลย อะไรของมึงเนี่ย
เอาร้องดิ้นไงจัง
มึงร้องอะไรเนี่ย
เต่าร้องแล้วน้องเบนตกใจเลย
เออขึ้นอย่างเพราะเลย
ร้องให้เด็กร้องไห้เลยกู
นี่
ครับ
จะบอกให้นะ ไอ้ทองคำ แล้วก็น้องๆพี่ทุกคนนะรู้หรือเปล่า
ครับพี่ครับ
โอ้โห ตอนนี้เนี่ย
ครับ
พ่อผาเมืองเดินทางเข้าไปในเมืองหลวงแต่เช้าเลยไม่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า
ก็คงจะไม่มีเรื่องอะไรหรอกพี่
แต่ว่า
ธรรมดา
พ่อน่ะดูรีบร้อนนะเหมือนจะมีเรื่องอะไรเลยแต่ว่าพวกเองทุกคนน่ะลืมอะไรไปแล้วหรือยัง
เรื่องพ่อ เรื่องอะไรพี่
เรื่องอะไรมา
องค์สุริยะราชันสั่งห้ามทหารทุกคนมีเมีย
เออใช่ทหารทุกคนห้ามมีเมียนะ
ก็ใช่นะสิพี่
เออใช่เลย
ถ้าถูกจับได้จะถูกตัดหัวเลย
ใช่แต่ว่าตอนนี้นี่ฉันทุกข์ใจเหลือเกินพี่เสมาเนี่ยมีเมียไปแล้วจะทำยังไงดีเนี่ยพี่
ถูกต้องเลยพี่ ใช่พี่นี่แหละ
ใช่แล้วพี่เองอะเจอพี่เสมาบ่อยๆยังไงเตือนให้พี่เขาระวังตัวด้วยนะพี่นะ
พี่จะไปเตือนได้ยังไงพี่เป็นน้อง
เออ
พี่ไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรเลยพูดไปพี่ก็ไม่ฟัง
เฮ้ยฟังดีวะ
แล้วเมียเขาจะมาเข้าใจพี่ผิดเอาแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีแล้วมีไปไม่เป็นไรแต่ว่าต้องปิดเป็นความลับห้ามคนหนึ่งคนใดพูดเลยไม่พูดหรอกพี่แต่ไม่ห่วงใครเลยห่วงอยู่คนเดียว
เออห้ามพูดนะเว้ย ไอ้นี่เหรอ
ห่วงใครพี่
กูห่วงมึงไงทองคำก็มึงเนี่ยคอยแต่จะพูดไปวันหนึ่งวันใดมึงพูดไปในตายเลยนะ
เอ้า ห่วงเรื่องอะไร โอ้กูไม่พูดหรอกมึงก็รู้กูไม่พูดหรอกถ้ากูไม่เมา
อะไรนะมึงพูดอะไรนะ
กูไม่เมาหรอกเอ้ยถ้ากูไม่พูดหรอกถ้ากูไม่เมาอ่ะ
อ้าวถ้ามึงเมามึงก็พูดหมดเลยดิ
กูไม่รู้นะเผื่อรำคาญเด็กกูอาจจะพูดก็ได้
ไอ้ทองคำ
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
อย่ามัวเล่นเลยเอางี้ เองน่ะเป็นหน้าที่ของเองแล้วฝากด้วย
ได้
เป็นธุระไปบอกพี่เสมาให้ไปขึ้นเฝ้าหน่อย
ได้เลย
เพราะว่าทุกวันนี้พี่เสมาไปขึ้นเฝ้าช้า
อย่าไปขึ้นเฝ้าก่อนเนี่ยหาข้อแก้ตัวแทนด้วยเกิดที่หลัง
เออเนี่ยไป รีบไป
พวงมะนาว
เฮ้ยเดี๋ยว
แฟนสาว
เฮ้ย อะไรเนี่ย
กูไปแล้วกูอยู่ไม่ได้ว่ะรำคาญเด็ก
มึงมาร้องอะไรเนี่ยหัวมะนาว
กูไปแล้วนะไปปะ
เออ
เอาปะ
ไปเลยเออไปไปไป
โชคดีพี่
แล้วพวกเองอยู่บ้านน่ะอย่าทะเลทลายนะพี่จะต้องรีบไปขึ้นเฝ้าก่อน
ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวฉันเฝ้าบ้านให้
พี่ไปก่อนนะ
จ้ะ
แต่เอ่ยก้าวฉัน ผู้สำเนียงรามัน
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง
แปลว่าฉัน รักเธอ ไม่นึกเลยจะมาเจอ แล้วหลงรักเธอกุหลาบ maw love love แต่เอ่ยนายเอ่ยแม่ไม้ละเติม
ลำกัน
ไม้ เจอ จะไปไหนมา วันตา
ตาม
เดือน
ใหญ่เลยพี่
ไปก่อนนะ
โชคดีรีบไปรีบกลับมานะพี่นะระวังปลอดภัย
พี่ ไปก่อนนะพี่ไม่ต้องห่วง
ฟังเสียงร้องจากสี่พระเอก ได้หน้าเวทีครับท่าน
แต่เอ่ยก้าวฉัน คิดถึงเธอทุกวันใจผูกพันแต่หน้ามนนั่งรถเมล์จากเมืองนนท์ พอวางได้ยนต์กุราโมที่นั่งแต่เอ่ยนายเอ่ยแม่เอ่ยรามัน รักกัน กับพี่เอาไหม ขวัญใจมารักกับหนุ่ม อ่างทองโชคดีนะหนุ่มอ่างทอง
เดินทางปลอดภัยดีนะพี่
บางขมิ้นถึงบางใส่ไก่ สาวมอนสมัยใหม่ งามวิไลบาดตา ใบหน้า โสภีสาวมอนบ้านมีบางรักโพธารามน้องงามเกินกว่า หากคำเสกสรร รักกัน กับพี่เอาไหม ขวัญใจมารักกับชาวบ้านมอญ
เหลือน้องบอลกับน้องโนเกียแล้ว ใครร้องก่อนใครเนี่ยคุณเนี่ย
ขนม จีนแม่วันราคู่กับนางยาพระอภัย หัวงอกสาวหัวคนคู่กับพริกป่น หัดทชัยณเดชน์คู่กับยายา น้องบอลมีนา หา คู่ไม่ได้ สาวอยุธย สงสารบอลหน่อยได้ ไหม
สงสารหน่อยได้หรือเปล่า ขนาดนั้นเด็กจะมีแล้ว
ชมการแสดง